อ่าอันนี้ละกัน ทำไมเข้าสู่วัยทองแล้ว ร้อนวูบวาบนอนไม่หลับมา โหนี่เป็นคำถามขวัญใจแม่ยกของคนที่อายุห้าสิบเลยนะ ทำไมต้องนอนวูบวาบทำไมต้องร้อนด้วยทำไมต้องนอนไม่หลับด้วยเนาะจริงๆแล้ว เรื่องนี้นี่เป็นคำถามยอดฮิตมากสำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองผมจะบอกว่าจริงๆเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเอสโตรเจนอีกแล้วเอสโตรเจนเนี่ยมันเคยเป็นวัยเจริญพันธุ์เนาะมันเคยคงที่อยู่ดีๆมาตลอดอยู่วันหนึ่งพอรังไข่หยุดทำงานลงฮอร์โมนเอสโตรเจนเคยอยู่อย่างนี้ drop ลงมาตึ้ง พอมัน drop ลงมาแบบนี้ครับมันเลยทำให้ ลักษณะของต่างๆในการควบคุมทั้งหนึ่งอุณหภูมิปกติร่างกายของผู้หญิงเนี่ยเราจะมีระดับฮอร์โมนที่ระดับอุณหภูมิที่เราควบคุมได้อยู่เช่นอ๋อร่างกายรู้แล้วนะว่าเกินสามสิบเจ็ดองศาเธอจะร้อนแหละ เกินสามสิบแปดองศาร้อนมาก เกินต่ำกว่าสามสิบสี่องศาเริ่มรู้สึกเย็นไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนหมด เข้าสู่วัยทอง การควบคุมอุณหภูมิจะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นเปิดแอร์ก็หนาวมากออกไปข้างนอกก็ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ทุกอย่างสวิงไปหมดร้อนวูบวาบเขาเรียกว่า vasomotor symptom มันเริ่มพัง มันเริ่มผิดปกติเพราะฉะนั้น กลไกการควบคุมฮอร์โมนต่างๆในผู้หญิงวัยทองมันเลยลดระดับลงเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยเริ่มรู้สึกตัวเองร้อนวูบวาบมัน control ไม่ได้การรักษาก็คือ เติมฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปในช่วงแรกเดี๋ยวระดับมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นมันก็จะปรับ ภาวะการร้อนวูบวาบได้ดีขึ้นอาการนอนหลับก็จะดีขึ้นตามมาทุกอย่างก็จะเริ่ม stable ขึ้นตามมาแต่มีข้อสังเกตนิดนึงว่าพวกอาการของวัยทองพวกนี้ครับมันจะอยู่ประมาณสามปีหลังหมดประจำเดือนเลยจากนั้นไปแล้วนะ พออายุหกสิบห้า เจ็ดสิบไปแล้วไม่ค่อยมีผล เพราะระดับร่างกายเริ่มรับรู้แล้วว่าอ๋อ เขาจะไม่ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนอีกแล้วนะเธอไม่ต้องรอคอยเขาแล้วเพราะฉะนั้นในสามปีแรกอาจจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยเพราะฉะนั้นทนคุณแม่ที่บ้านนิดนึงเขาต้องเข้าใจเขานิดนึงว่าเดี๋ยวเขาจะเหวี่ยงปลาข้าวปลาของให้เข้าใจเขาช่วงห้าสิบ ห้าสิบสามเนี่ยอดทนนิดนึงเดี๋ยวเลยจากนั้นนะอยากขออะไรได้หมดนะโอเคครับ